ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาพบกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านรวยแล้ว ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาได้เจอคลิปนี้ แสดงว่าท่านมีบุญวาสนา ดวงพ้นเคราะห์แล้ว สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้ท่านนั้นมีโชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินแสนเงินล้าน เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ คำทำนายต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ดวงสี่ราศีเฮลั่นบ้าน โชคลาภลอยพุ่งชน หยิบสลากเงินล้าน รวยเร็ว จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ 1. ราศีมังกร การเงิน โดยรวมในปีนี้จะมีรายได้ที่ดีขึ้น แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกัน คุณต้องระมัดระวังการใช้จ่ายมากๆ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก รายได้คุณมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่รายจ่ายของคุณก็เยอะตามเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนมากจะเป็นรายจ่ายในเรื่องของการทำงาน รายจ่ายส่วนตัว และมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ซึ่งถามว่าคุณบริหารจัดการได้ดีไหม ถือว่าบริหารจัดการได้ แต่ในช่วงครึ่งปีหลังนั้น รายจ่ายจะลดน้อยลง จะมีโอกาสที่คุณจะตั้งตัวได้ การงานมีโอกาสสมหวังดังใจ ดวงดาวของชาวราศีมังกร ในเรื่องของการงานจะกลับมาดีขึ้น มีโอกาสใหม่ที่ทำให้คุณเติบโตในสายงาน และมีคนคอยช่วยเหลือ support เป็นอย่างดี คุณจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานกับต่างชาติต่างภาษา และหากคุณมองหาอะไรใหม่ๆ งานใหม่ บอกเลยว่าช่วงนี้เหมาะสมมากๆ จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงเงินทอง 2. ราศีตุล ราศีตุล ดวงการเงินของคุณนั้นกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเงินของคุณดีขึ้นตามลำดับในช่วงต้นปี รายรับดีขึ้น รายจ่ายสามารถควบคุมได้ และที่สำคัญจะมีโอกาสได้รับเงินจากหลากหลายช่องทาง แต่ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษา ซึ่งเกี่ยวข้องกับสุขภาพ วางแผนการเงินให้ดี ส่วนการงานประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มแก้ไขปัญหาได้ดี ที่สำคัญช่วงนี้คุณจะได้พบเจอกับบริวารใหม่ๆ หรือเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ที่คอยสนับสนุนคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำให้คุณนั้นมีโอกาสขยับขยาย ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือขยายธุรกิจให้เติบโต ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆ งานเงินจะประสบความสำเร็จลงตัวเป็นอย่างดี 3. ราศีธนู ในช่วงต้นปี การเงินของคุณจะลงตัวมากยิ่งขึ้น หลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป จะมีโอกาสที่เงินของคุณจะไหลมาเทมา การเงินของคุณที่เคยติดขัด จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับขั้นช็อก ส่วนการงาน ในช่วงต้นปี สิ่งสำคัญคือความขยัน หากคุณรู้สึกว่าไฟในตัวคุณนั้นลดลง ขอให้คุณพยายามมองหาอะไรใหม่ๆทำ และจะมีโอกาสที่หลังช่วงสงกรานต์ดวงของคุณจะโดดเด่นขึ้นมาก คุณจะมีโอกาสได้ขยับขยาย หรือเปลี่ยนแปลงงาน ซึ่งเป็นโอกาสทองที่จะพิสูจน์ตัวตน สามารถลงทุนและลงแรงได้เลย งานจะประสบความสำเร็จ ความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ทางสายงานจะลดน้อยลง สุดท้ายการงานการเงินจะเกิดความราบรื่นขึ้นอย่างแน่นอน สุดท้าย ราศีเมถุน การเงินในช่วงต้นปี รายจ่ายเริ่มลดน้อยลงแล้ว หลังจากนี้จะมีรายได้เข้ามาทันท่วงที ที่สำคัญการเงินของคุณปังมาก หมุนเวียนดีกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงมีนาถึงเมษา คุณจะมีโอกาสที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ บ้าน รถ ที่ดิน รวมถึงการลงทุน ในช่วงนี้จะสามารถสมหวังดั่งใจ ได้ทรัพย์สมบัติดั่งใจนึก ส่วนการงานในช่วงนี้ งานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะโชคดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือหาโอกาสใหม่ๆ บอกเลยว่าช่วงนี้เหมาะสุดๆ จะเป็นโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ งานเงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ